กราบสวัสดีครับผมมาวันนี้มาพบกับ อี พี ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ กับค่ายเกมโจ๊กเกอร์นะครับ เกมโรม่าเช่นเคยนะเว้ย โอเคครับผมเด้อมา วันนี้ก็จะมาทุน สองร้อย นะครับ โอ้สามคลิปนี่เล่นสูตรแตกหมดเลยนะครับผมนะ โอเค ไปครับ เดี๋ยวผมลองหน่อยนะครับ ไปเหมือนเดิมครับผมนะ ยังจะเล่นเหมือนเดิมนะครับ เช็คเช็คเช็ค เช็คนะครับยินดีผู้โชคดีที่ได้รางวัลด้วยนะครับนะ สามคลิปแตกทั้งสามคลิปเลยสุดยอด จ้าปะล่ะ กั้นใจ กั้นใจอยู่แล้วนี่ จะมาไหมวะ จะมาไหมวะ จะมาไหม จะมาไหม มาไหมครับ ไม่น่ามาครับ น่าจะโดนกินครับ อืม อ้าว free spin คูณสี่เหรอ เจ็บจังเลย มา double มา สวยดิ ติด double เข้าไป triple มาไหมผมคิดว่า triple ไม่มาแล้วนะ ไปครับเก้าเหมือนเดิมไปเช็คไป อืม สอง สอง สาม อ่า ได้อยู่นะครับ นิดนึง สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ลองจะลองขึ้นสี่สิบห้าดูนะ สิบ เปี้ยงเต็มแถว <laughs> อืม ไปหนึ่งโอ้ลืมดับลืม double double กับ triple ลงแน่เลย อืม ว่าแล้วติด double โบนัสลง bet เก้าด้วย หัวใจจะวาย มาอะไรก็ได้มาเหอะมา มา มา มาดิ มา ปั๊บโอ้โห อืม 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 โอเคครับมาร้อยแรกแล้ว อย่านะ อืมน่าจะซ้ายกับขวา โอเคครับไปบวกร้อยสี่สี่ฮะ อืมมาแล้วมันติด double อืมติด double จริงๆด้วยเพื่อนๆ triple ไหมอ่ะลองเช็ค bet เก้าอีกทีมาไม่มาแล้วสอง สาม สอง อืม ติด double จริงๆด้วย ไม่เป็นไรครับไป สี่ มาไหม ห้า มาไหมครับ มาไหมโอ้มาว่ะสี่สิบหก อืมห้าหกเจ็ด มาไหมวะ สองสาม สี่ห้า มาไหมวะ อีกสองดอก สองดอกเดี๋ยวรู้เรื่อง สองดอกเดี๋ยวรู้เรื่องอะครับ ไปสี่สิบห้าฮะ ไป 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 แม่แม่นนี่ ติดไหมนอ ติดไหมนอ โอ้กัดกัดแล้วนะผมกัดแล้วนะเนี่ย กัดแล้วนะ กัดฟันแล้วนะ เจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะเนี่ยเข้าสามร้อยนี่เจ็บแล้วนะเนี่ย ขวานช่วยลูกช่วยช่วยพ่อหน่อยโอ้โห โอ้เจ็บอะเจ็บเจ็บเจ็บ ได้ยังไม่คุ้มเลยเนี่ย อืม มุงก็แตกเพิ่งเอ้ยไม่ใช่มุงสิ โบนัสเพิ่งแตกไปด้วย เจ็บเลยเจ็บเลย อ่ะ burn ไปก่อน burn ไปก่อนเผื่อมีอะไรดีๆกับเขา ไม่ได้นับรอบเลยทีนี้ โล่หวังโล่แล้วแหละ โอ้โห free spin หายไปไหนวะ double มาไหมอะ เออ เอาดิองุ่น เออเอานิดๆหน่อยๆโอ้ถ้าตกองุ่นมาได้เสือต่อเนี่ย มาดิ มาก่อนมาก่อนโอ้สี่สิบห้ายาวๆแช่สี่ห้าเลยเหรอวะ ขึ้นยากจัด เสียดายตอนโบนัสแหละจริงๆ โอ้โหวายมาไม่ช่วยอะไรเลยวะ เสียดายเสียดายอะ แล้วก็ล่อไปที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้แล้วตอนนี้มันเตลิดไปแล้วอ่ะ วนอยู่นี่แหละสามร้อยเนี่ยเนี่ย เออ ประมาณคูณสาม สามจุดกว่าคูณสี่จุดกว่า เป็นสิบห้า สิบห้าดีกว่ายัดที่สี่สิบห้าไอ้ยัดที่สิบห้าให้อัตราเบทมันเพิ่มขึ้นนะครับอัตราได้มันเพิ่มขึ้น อย่างน้อยโบนัสเข้าสิบห้าเออใช่น่าจะเอาแบบ น่าจะเอาสิบห้าเนาะมีทุนแล้วตอนนั้น ติด double อืมเสียดายนะครับไม่เป็นไรครับผม อืม เบ็ดคืน เรียกปรับได้แค่นี้แหละ โอ้โหมง ลงอย่างจ้าบอะบอกเลย ขึ้นสามสิบครับมาได้ร้อยยี่ฮะ ต่อด้วยองุ่นครับ ก็โอเคนะคูณสามคูณสี่เข้าไปสี่จุด ย้ำสามสิบเผื่อติดบ้าง triple มาไหม ไม่มาว่ะขึ้นสี่ห้าฮะ ย้ำครับ มาบวกเก้าสิบโล่สวย โอ้โหไม่ได้ว่ะ โอเคก็ถือว่าตีกลับมาได้อยู่นะตีกลับมาแล้วกลับจะกลับมาห้าร้อยแล้วนะครับ ไปครับผม เมื่อกี้แตกรอบไหนวะต้องนับรอบใหม่ละ วัดวัดดวงวัดดวงอันนี้ผมนับนับนับวัดดวงเลยนี่ วัดดวงวัดดวง อืมไม่ได้นับเดี๋ยวรอรอบแตกหนักๆเดี๋ยวผมลองนับใหม่นะครับผม อือหือ อือหือ ที่รู้ free spin ก็ยังไม่มา ก็จะประมาณนี้ โอ้โหมาแล้วเห็นไหมมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาไหลมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาให้แล้ว อ่า เกือบ free spin ครับผมบวกไปที่เก้าสิบครับเตรียมนับรอบครับผมเดี๋ยวผมขอเช็คนะเผื่อติด double เผื่อติด double นะ triple มาไหมเมื่อกี้ตัดไปที่รอบหนึ่ง อ่า สองรอบ โอ้โหมาว่ะเต็มแถวเลย เอาหมุนต่อด้วย เปียง เข้า free spin ครับเปียงโอเจ็ดเค สิบไปห้าสิบไป เฮ้ยเจ้าปุ๊บสปาสปาหูจะปาหูจะโบบาโบบาโอ้โหเกือบ <laughs> จะพูดอะไรเลย โอ้โหบวกยับอะครับผมรอบนี้บวกยับเลยอะครับ บวกยับเลยนะรอบนี้ โลมาเป้า ถุย คนละช่องไอ้สอง โอเคครับก็ big win ไปนะคูณสิบเข้าไปครับผมนะ ติด double ไหมคิดดูเพื่อนๆอ่ะลองลองดูเผื่อติด double ย้ำอีกทีฮะ ต้องลองต้องลอง ตัดไปที่สองรอบ สาม สี่ สี่อยู่นะ สี่ครับผม ห้า หก เจ็ด ถ้าโล่ลงมานี่ถือว่าแตกแล้วเนี่ย เจ็ดเจ็ดเจ็ด ย่อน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 ว่าต้องมาตื่นว่าว่าตื่นดอกว่าต้องมาตัว ว่าต้องมาตัวแปด เก้า สิบสักสิบสอง สิบเอ็ดโอ้เต็มแถว ไม่ถึงสิบสองเชี่ยสิบเอ็ดล้อสิบเอ็ดก็มาเลย เอาใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พึบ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  ว่าต้องมาตัว จับรอบได้แล้วสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม เก้า สิบ หกสิบเลย สิบเอ็ด แม่มันนี่คิดไปเองหรือเปล่าวะ คิดไปเองหรือเปล่าวะสิบสอง โอ้โหมันมาไม่สุดวะ โอ้โหเจ็บ เจ็บสิบห้าสิบหกโอ้โหขวาน มาดิ ขอหน่อยเสียงอ่อนแล้วนะเนี่ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว โอ้ยบ้าบอ จะหมดแล้ว เออให้ก่อนแน่ให้ก่อนแน่ ไม่ไหวเว้ยไม่ไหวเว้ยโอ้โหเจ็บเลยนับรอบผิดเจ็บเลย อืม คูณสองเหรอ อ้าเหลือหกสิบแล้ว รอบสุดท้ายแล้วแม่งเอ้ย ทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้สัส โอ้โหแม่งเอ้ยหกร้อยดีที่ตีไม่ได้พันโอเคครับผมนะ คลิปนี้ก็ไม่แตกโอ้โห แม่งเอ้ยนับรอบผิดจบเลยชีวิตกูว่ายิงยาวเลยประมาณเกือบยี่สิบรอบอ่ะ โอเคครับนะคลิปนี้ก็ไม่แตกนะครับผมนะอ่าโอเคครับไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะกับสล็อตสายหลอนนะครับผมนะกราบสวัสดีครับผม